ที่ผู้ข้าเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาขออิหยังนำมากมาย อยากมาขอโชคขอชัย อยากมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งอีพ่อ ลูกเต้าเหล่าหลาน มันก็ยังหลายมื้อพอสมควรอีพ่อ ทีนี้ลูกเต้าเหล่าหลานก็ยังข้องอกข้องใจ อยากฮู้ว่ามันสิเป็นจริงหรือบ่ สิ่งอีพ่อให้ไป ตั้งแต่มื้อลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้มาเล่นมาลำ ได้มาบวงสรวงให้ ทีนี้ก็ยัง มื้ออื่นก็คือสิเป็นมื้อออกอีพ่อ คืนนี้ก็คือสิเป็นคืนสุดท้ายแล้วเด้ จงขอเบิ่งให้มันคักๆ ซะก่อนอีพ่อ เบิ่งให้มันดีๆ บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิง อยู่ใกล้ก็ดี อยู่ไกลก็ดี อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี ทีนี้ผู้ข้าเองก็อยากฮู้แจ้งเป็นจริงอีพ่อ เบิ่งให้มันคักๆ ซะก่อน อย่าสู่ให้เป็นปัญหา ลูกเต้าเหล่าหลานอ่านบ่ได้แปลบ่ออก ที่มามื้อนี้ก็มีแต่คนโง่ๆ อีพ่อ
5 ครับ
6 6
6 5 6
6 3
3
3
563
563 บ่
อีพ่อ อย่ามาตั๋วมาต้มให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นเสียเงินเสียทอง ถ้าหากว่ามันเป็นจริงขึ้นมาผู้ข้าเองก็สิมาฮอดมาถึง มาเยี่ยมยามถามข่าวอยู่ตลอดเวลา เบิ่งให้มันดีๆ อย่าสู่ให้เป็นปัญหา ผู้ข้าเองแปลบ่ได้อ่านบ่ออกอีพ่อ
ตัวบน
6 6 ครับ 6 6
6 4
6 4 6 4 3
643 เด้อพี่น้อง
643 ครับ
643 โอ้ย 643
2 1
2 1 พี่น้อง
วงกลม วงกลม
แม่น
หมุน
ได้อีหลี
สาธุ
เพิ่นบอกว่าถ้าอยากได้อีหลี เอายามาให้สูบแหน่ไว้
สูบให้แหน่
เอายามาให้สูบแหน่ ให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้ ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัว ให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างวัดวาอารามเมืองอีพ่อ 10 บ้านซาห้าบ้านลือ เฮ็ดจั่งใด มื้ออื่นก็คือสิเป็นมื้อสุดท้ายอีพ่อ ถ้าหากว่าหิว ผู้ข้าเองก็สิได้นำมาให้อยู่มื้ออื่นเช้าเด้อ กินอิ่มแล้วจั่งขึ้นรถขึ้นเรือไปก็ได้อีพ่อ ห่อไปนำใส่ถุงไปพร้อม นำไปเบิ่งเด้ ว่าเขาสิให้มันออกตัวใดตกมาตัวใดอีพ่อ ขอให้มันเป็นจริง เพิ่นบอกว่างวดนี้จังซี่เลย
ยกโป้ให้เลยบ่ครับ
เด้อ เพิ่นบอกว่าจังซี่เลยเด้อ
ยกโป้สองโป้เลยเด้อ งวดนี้เด้อ
ผู้ใดมักกะซื้อ บ่มักกะบ่เป็นหยัง เพิ่นบอกว่าเด้อ
ครับ
ที่นี่เพิ่นบอกว่าบ่ได้ลำลีลำไรนำผู้ใดเลยเด้ เพิ่นบอกว่ามักกะซื้อเอา น่าให้ไปสู่คนบ่ได้ปิดได้บังลูกเต้าเหล่าหลาน ให้เพิ่นได้ไปกินไปใช้ ได้ไปจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวเบิ่งอีพ่อ
ปากกา ปากกา
จงขอนิมนต์ท่านลงมา จับหัวยังเข้ามามีแก่ธงในสิทธิ์ของทั้งครูบาอาจารย์ก็ดีนะ ผู้ที่มีหูเจ้าตาทิพย์ก็ดี จงขอนิมนต์ท่าน
3 6
3 6
4 3
ทีนี้ยังสองตัวล่าง เบิ่งให้มันดีๆ เบิ่งให้มันคักๆ สักก่อนอีพ่อ
ไผเปิดเพลง
21
ซื้อเอาให้เป็นเด้อลูกเด้อ ซื้อให้เป็น ทีนี้มันสิดิ้นเด้อลูก ระวังมันดิ้น ปิดเอาให้ดี มันดิ้นออกไป มันบ่ได้ไปทางใดเด้
31
21 กับ 31
ซื้อเด้อ เด้อ เพิ่นบอกว่า 364 โอ้ 364
364 พี่น้อง
364 364
364
364 เด้อครับ 364 พี่น้อง
โอ้ คือนอน
21
เฉยเลยเนาะว่าซั่น
364 ด้วยครับ 364 นะครับ
ครับ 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 ครับ
หลายๆ คนที่กำลังชมนะครับ การไลฟ์สดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น 364 กับ 1
2 3 6 4 2 1 364 21
โอ้ ให้แต่มันออกมาเพิ่นว่า
ได้ฟ้อน ได้ฟ้อน ได้แท้ งวดนี้ มั่นใจขนาด ปู่ขาวมั่นใจขนาด 364 21 31 นะครับ
อาบนี้บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าวัดเจ้าวา พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรก็ดี ที่ผู้ข้ามามื้อนี้ก็คือสิเข้าอกเข้าใจ ก็ขอคืนร่างให้แก่ผู้ข้าอีพ่อ เข้าอกเข้าใจกันทุกคนเด้อ
ครับ
เพิ่นก็ยังให้อยู่โตเก่าโตเดิม
ครับ
พยายามซื้อเอาให้เป็นแน่
ครับ
เพราะว่าเลข 364 นี่
ครับ
ย่าปู่ยังเป็นห่วงอยู่เด้
ครับ
คือว่ามันดังแฮง อาจมันสิขึ้นหน่อยหนึ่ง เออ ระวังให้ดี ซื้อเอาให้เป็นได้ลูก เฮ็ดจั่งใดก็ได้ฟ้อนได้รำอีก เพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
นะ เออ บ่หลาย มีล่างกับบนแค่นั้นเอง
364
คือสิเข้าอกเข้าใจกัน ที่นี่มามื้อนี้ก็บ่ว่าแต่สิเป็นญาติพี่น้องอยู่ทำมาหากินอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเด้อ
ครับ
มื้อนี้ก็คือสิเป็นมื้อสุดท้าย
ครับ
นาทีสุดท้ายเนาะ
ครับ
ที่นี่จารย์แมวก็ได้ทำวิธีร้องขอกับปู่ขาว ก็เป็นครั้งรอบสุดท้ายพอดี
ครับ
ก็ยังยืนยันอยู่โตเก่าเด้อ
ครับ
ก็ขอให้ขึ้นแหน่จักแต้มหนึ่งจักหน่อยเด้อ
ครับ
ย่าพ่อเพิ่นบอกว่าเป็นห่วง
ครับ
มันดังไปทุกจังหวัด ดังไปฮอดประเทศนอกประเทศนา เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อ
ครับ
มันบ่หลวงบ่หลาย ซื้อเอาให้เป็น ก็อย่าไปขายไฮ่ขายนาซื้อเด้อ เพิ่นบอกว่าจั่งซั้น เป็นห่วงลูกห่วงหลาน